สวัสดีครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สาขาบางนาครับ ติดกับข้างไบเทคบางนาเลย พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Hilux Revo ครับ Double Cab เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ดีเซลเกียร์ออโต้นะ มีทั้งรุ่น E และก็รุ่น E Plus นะครับ รถยนต์เป็นปี 2019 ครับ มีเข้ามาหลายคันเลยนะครับ E Plus ก็จะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ครับนี่ นะถ้าเป็นรุ่น E นะครับก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับแบบนี้นะ มีทั้ง2สีนะครับ ก็จะมี E Plus จะเป็นสีขาวกับสีเทานะครับ ถ้าเป็นรุ่น E ก็จะมีแต่สีเทานะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับที่เบอร์ 0835496696 นะครับ ติดต่อเซลปิ๊กหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับราคานะ ถ้าเป็นรุ่น E นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้รุ่น E นะครับ ก็ราคาอยู่ที่600,000โทษทีฮะ469,000 บาทนะครับ จนถึง 499,000 บาทนะครับ แล้วแต่เลขไมล์นะ ถ้าเป็นรุ่น E Plus ก็จะอยู่ที่ 529,000 นะครับ จนถึง 569,000 บาทนะครับ แล้วแต่เลขไมล์ครับนะ ท่านใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะ แวะเข้ามาชมรถนะครับ รถยนต์จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะครับ มีทั้งสองสาขานะครับ มีเข้ามาทั้งสองสาขาเลยนะ มีที่สาขาเทพารักษ์อีกนะครับ เทพารักษ์บางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะ สะดวกที่ไหนแวะชมที่นั่นได้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตโทรนัดล่วงหน้าสักหน่อยนะครับ พอดี ทั้งสองสาขาค่อนข้างอยู่กันห่างพอสมควรนะ ก็ผมจะได้มา standby นะครับ เนื่องจากว่า โกดังนะครับ เป็นโกดังแบบปิดนะครับ ก็จะต้องมีเซลล์อยู่ด้วยนะ โทรมาแจ้งกันก่อนนะครับ รถยนต์ทุกคันนะครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ กรณีซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มแล้วนะครับ ตามราคาเลยนะ ถ้าเป็นรุ่น E นะครับ ก็ ราคาอยู่ประมาณ 469,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่น E พัดก็อยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ ต่างกันประมาณ100,000นะครับท่านใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ มีอยู่หลายราคานะ ก็แล้วแต่เกรดแล้วแต่เลขไมล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ